ตานิดเป็นคนขี้เหนียวที่สุดในหมู่บ้าน ไม่เคยแบ่งของให้ใคร ไม่เคยช่วยเหลือใคร แม้แต่ขนมเด็กๆเขาก็ไม่เคยให้ วันหนึ่ง ตานิดเดินผ่านตลาด แล้วเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนั่งร้องไห้ เธอทำเงินหล่นหาย เลยซื้อข้าวให้แม่ไม่ได้ คนอื่นๆต่างเดินผ่าน ไม่มีใครสนใจเลย ตานิดยืนมองอยู่นาน ในใจคิดว่า เงินก็ของกูจะให้ไปทำไม แต่สายตาเด็กคนนั้นเต็มไปด้วยความหวัง เขาเผลอหยุดมอง แล้วก็หยิบเหรียญ10จากกระเป๋า เอาไปหนูซื้อข้าวไปให้แม่นะ เด็กหญิงเงยหน้ามายิ้มทั้งน้ำตา ขอบคุณค่ะคุณตา คุณตาใจดีจังเลยค่ะ ตานิดยืนเหม่ออยู่กับที่ หัวใจที่แข็งกระด้างมาทั้งชีวิต กลับรู้สึกอบอุ่นขึ้นเป็นครั้งแรก วันต่อมา เด็กหญิงคนนั้นถือขนมมามอบให้ แม่ฝากให้ค่ะคุณตา แทนคำขอบคุณที่ช่วยเหลือเราไว้ค่ะคุณตา ตานิดรับไว้แบบงงๆ แต่ในใจกลับรู้สึกดีมาก อย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน หลังจากวันนั้น ตานิดเริ่มยิ้มให้คนในหมู่บ้าน ยอมแบ่งผลไม้ ยอมช่วยหาบน้ำ ทุกคนแปลกใจที่ชายแก่ขี้เหนียว กลายเป็นคนใจดีขึ้นเรื่อยๆ จนตานิดพูดประโยคที่ไม่มีใครคาดคิด ตอนให้ ใจมันเบากว่าตอนเก็บไว้อีกนะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บางครั้ง การให้เล็กๆ อาจเปลี่ยนใจคนคนหนึ่งได้ทั้งชีวิต และการแบ่งปัน ก็ทำให้เรามีความสุขมากกว่าการเก็บทุกอย่างไว้คนเดียว